สวัสดีครับอยู่กับช่อง Welcome to my channel นะครับ วันนี้จะมาเล่นแบบ Forsaken กับอีกช่องนึงครับ ชื่อช่องอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ตัวละครเขาให้ดูนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดู โอเคครับ ซูมออกแล้ว โอเค คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะครับ เสียงรบกวนจากข้างนอกครับ เพราะว่า คลิป นี้คุณจะผู้ชมจะได้ดู หลังจากผมลงคลิปนี้ผมจะทำคลิปเที่ยวบ้านละไทยครับ ผมจะลงคลิปเที่ยวบ้านละไทยก่อน แล้วค่อยลงคลิปนี้ตามครับ เพราะว่าตอนนี้ผม อยู่ที่บ้านละไทยครับผมอัดคลิปนี้อยู่ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่โรงแรมเสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ไม่คิดว่าโรงแรมจะเงียบกว่าบ้านอีกไม่รู้ทำไมโรงแรมดังเนาะมันอาจจะมี
Not getting away that easy.
คนเยอะ เฮ้ยไม่ชอบไอ้ skin ที่มันมี เสียงเลยอะ เนาะ ไอ้มาเฟียมันรูปร่างเหมือนเชน แล้วตอนแรกผมนึกว่าเชนครับ ซ่อมไฟกันต่อ ซ่อมไฟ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  ซ่อมไฟซ่อมไฟ ซ่อมไฟซ่อมไฟ เออถ้าคลิปนี้เสียงรบกวนเยอะหน่อยก็ขออภัยจริงๆนะครับผมพยายามลดเสียงรบกวนมากที่สุดที่ทำได้แล้วแต่มันก็ยังมีอยู่นะครับ ประมาณสมมติร้อยเปอร์เซ็นต์เสียง รบกวนประมาณ
We'll find them.
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะปกติเสียงรบกวนผมจะประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าประมาณที่อาจจะประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คลิปนี้อาจจะเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่คุณผู้ชมคงจะแยกออกนะครับว่าเสียงผมพูดกับเสียงรบกวนคือเสียงอันไหนเป็นเสียงของ เสียงในคลิปนะครับ เสียงผมพูดก็คือเสียงที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับส่วนเสียงรบกวนก็คือเสียงใครไม่รู้แทรกเข้ามาในคลิปนะครับ ที่ เป็นเสียง
Hold still.
เสียงแบบเป็นเสียงแบบรบกวนเหมือนขยับอะไรแบบนี้ตอนผมขยับอันนั้นคุณผู้ชมก็จะแยกออกใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ฆาตกรนะครับ
This is like your.
เมื่อกี้อะไรบินอะ
Oh, right in the kick. Find them.
ไม่รู้
I ain't done.
ทางนี้ทาง ช่องของชนละทีที่มาเล่นด้วยตายแล้วใช่ไหมครับ อ๋อใช่ครับ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ พอคลิปลงคลิปที่เราลงคลิปนี้ต่อแล้วก็คลิปต่อไปจะเปลี่ยนเกมบ้างครับอย่างเช่นผม จะลองไปเล่น พับจี อะไรแบบนี้ดูบ้างครับ เพราะอันนี้คุณผู้ชมก็เห็น Forsaken ต่อกันเยอะแล้วนะครับ ก็เลยผมจะเปลี่ยนเกมให้คุณดูดูบ้าง อ่ะชนะแล้วเย้ ชนะแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกตานะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณสักสองตาครับงั้นวันนี้ไปเอ้ยใช่ดิลืมไปท่านตัดฉากไปตาต่อไปเลยนะครับ ตอนใกล้เริ่มเลยนะครับ เสียงรบกวนนิดนึงไม่เป็นไรหรอกครับ โอเคใกล้จะเริ่มแล้ว คุณผู้ชมเคยนับไหมครับ ว่าในหนึ่งคลิปเนี่ยผมพูดคำว่าเสียงรบกวนไปกี่ครั้ง มันไม่เห็นได้ไงอ่ะ เมื่อกี้มันเอ๊ะเดินผ่านผมมันไม่เห็นได้ไงอ่ะ สง สงสัยเขาอาจจะไม่สังเกตหรือเปล่า หรือเมื่อกี้มันไม่ใช่ฆาตกรไม่รู้เหมือนกันครับแต่มันน่าจะเป็นฆาตกรนะเนาะ มีคนมาครับไม่รู้ว่าตอนนี้เขาหนีฆาตกรหรือเปล่าถ้าเขาหนีฆาตกรผมต้องรีบออกจากเครื่องปั่นไฟด่วนเลย เพราะเดี๋ยวฆาตกรก็จะมา โอเคซ่อมไฟเสร็จแล้ว ทางช่องชนทีเล่นเป็นตัวละครเจเล็กกี้นะครับ อืม เฮ้ยวันเอ็กวันเอ็กนี้นี้นี่ก่อน หนึ่งโคแล้ววิ่งสุดชีวิต เออทางช่องทางช่องชนทีตอนนี้อยู่ตรงไหนของแมปนะครับ อยู่ใกล้ๆวันเอ็กวันใช่ไหมครับ นี่ครับ ของ แพ้บ่อยจนถูกดาบทิ่มหัวกลายเป็นสัญลักษณ์ว่ากระจอกเลยนะครับ
Did it hurt?
อย่างตอนนี้ก็ชนะแบบใสๆเลย วิววิววิว อ่ะคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ครับ ก่อนที่จะลากันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด แชร์คลิปนี้ไปให้คนรู้จักหรือเพื่อนของคุณแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้างั้นก่อนที่เราจะไปอย่าลืมไปกดติดตาม ช่องเออชนละ ช่องชนทีสมบูรณ์พลใช่ไหมครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับท่าน วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ครับไปก่อนนะครับ